นี้นะครับเราจะมาสอนใช้แอป Alight Motion นะครับ แอปนี้เลยนะครับ วันนี้จะมาสอนใช้แบบเบื้องต้นเลยนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องมีแอปนี้ก่อน วิธีโหลดก็ตัว i เลยนะครับ ตัว i ที่ขึ้นมาด้านบนขวานะครับ เข้ามาเลย เนี่ยครับ ตอนเข้ามาแรกๆหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อมาเราเห็นตรงนี้ไหมครับ หลอดไฟด้านล่างนี่ครับ เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ นี่เรามาตรงโปรเจกต์นี่เลยนะครับ โปรเจกต์นี้มันก็คือไฟล์ที่เราได้ทำไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ของผม ส่วนตัวบวกอันนี้ ตัวบวกอันนี้ไว้สร้างโปรเจกต์อันใหม่ นี่ครับ ไว้สร้างเลือกขนาดของหน้าจอได้ ส่วนผมจะเลือกเป็นอันนี้ครับ แล้วก็กด craft project ตรงด้านล่างนี้เลย ส่วน frame rate นี่เราก็ปรับได้นะครับ เป็นเท่าไหร่ก็ได้ ผมปรับเป็น หกสิบ อันนี้ background background ผมเอาเป็นสีดำ แล้วกด craft project นี่เลย craft project ก็มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะไล่จากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ ด้านบนตรงชื่อว่า name project คือชื่อโปรเจกต์นะครับ ชื่อโปรเจกต์นี่เราตั้งเป็นอะไรก็ได้ ส่วนอันนี้เราที่รูปการตั้งค่านี่คือเกี่ยวกับตั้งค่า frame rate ตั้งค่า background แต่ start edit time นี่ผมไม่รู้ และส่วนปุ่มนี้คือปุ่ม export นะครับ ไว้สำหรับบันทึกงาน ต่อมาไอ้ตรงสีดำๆนี้ครับ มันคือจอที่เราเห็นงานที่เราทำนะครับ สมมุติว่าผมจะเอารูปมาใส่นะครับ อ่ะ รูป รูป รูปขามาสเตอร์นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ เราสามารถ มันก็จะขึ้นมาครับ แล้วเราก็สามารถเลื่อนได้ตรงหน้าจอ และเรามาที่ส่วนตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เลย นี่ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ปุ่มแรกอันนี้คือปุ่มย้อนกลับนะครับ ไว้สำหรับแบบเราทำงานผิดพลาดเรากดย้อนครับ นี่เลยกดย้อน อันนี้คือปุ่มแบบไปข้างหน้าครับ เผื่อเราแบบกดผิดเผื่อไปกดย้อนกลับนะครับ กดไป ส่วนปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้กับปุ่มนี้ ก็ไว้สำหรับแบบเราเลื่อนไปด้านหน้าเลื่อนไปด้านหลังเนี่ยครับ แล้วถ้าเกิดเรามีจุด mark นะครับ ก็คือจุดอันนี้ กดไปเลย พอเรากดนะครับ มันก็จะไปที่จุด mark นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วส่วนอันนี้ครับ มันไว้สำหรับ Copy ครับ เนี่ย select all layer สมมุติว่าเรามี layer ยี่สิบ อันแบบนี้ครับ เราก็กด select all ไปเลย แล้วเราก็มีให้ copy ครับ เราก็กด copy ไป แล้วกด paste นี่คือวาง ประมาณนี้นะครับ ส่วนปุ่มด้านล่างนี้ อันนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ มันก็คือจะ copy layer แบบ มันจะขึ้นมาเป็นสองชั้นเลยนะครับ แบบนี้เลย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า แล้วก็ส่วนรูปตานี้นะครับ รูปตานี้ สมมุติว่าเราเอานี้ใช่ไหม แยกออกมาแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมลบอันนี้ก่อน นี่แล้วเราเห็นรูปตานี้ไหมครับ พอกดไปแล้วมันก็จะ มันก็จะหายไปนะครับ กดไม่ได้ นี่ครับ มันก็จะหายไป มันเป็นการแบบไม่ให้ มันจะไม่บังนะครับ พอเปิดมันก็กลับมา นี่ครับ ประมาณนี้ อ่า ส่วนต่อไป ส่วนตัวบวกนี่นะครับ ไว้เพิ่มแบบ เพิ่ม layer เพิ่มวิดีโอ เพิ่มเสียงนะครับ เพิ่ม สามารถเพิ่ม เลขาคณิตได้ ต่อมานะครับ เราก็กดไปที่ layer หนึ่งอันนะครับ อันนี้คือ เร่งเวลานะครับ ใช้กับวิดีโอไม่ได้นะครับ มันใช้ได้แต่กับภาพนิ่ง อันนี้คือไว้สำหรับตัดนะครับเนี่ย สามอันนี้ครับ ไว้สำหรับตัด อันตรงกลางนี่คือไว้แบบผ่าครึ่งนะครับ นี่อ่ะผมผ่าครึ่งก็จะได้ประมาณนี้ แล้วส่วนอันนี้ครับ ตรงถ้าเกิดเราตัดใช่ไหมครับ ไอ้ตรงเส้นปะมันจะหายไปนะครับ นี่เลยก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะตัดส่วนด้านหลังออก นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วส่วนต่อมาคือเสียง เสียงนี่มัน มันต้องใช้กับวิดีโอนะครับ แล้วไม่ก็ไฟล์เสียง แล้วต่อมาก็ นี่ครับ Color and Fill นี่เราไว้เราสามารถ เปลี่ยนสีได้นะครับ แต่ แต่ว่าปกติก็ไม่ค่อยใช้ ไออันนี้กับอันนี้ แล้วก็อันนี้ใช้กับรูปเลขาคณิตนะครับ ส่วนอันนี้เราไม่สามารถ เราสามารถเปลี่ยนภาพได้ อ่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนภาพเป็น เป็นภาพนี้นะครับ อ่า นี่เลย เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนมาแล้ว ก็จะประมาณนี้ ส่วนอันต่อไปใช่ไหมครับ อันนี้ อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ ต่อมาคืออันนี้ อันนี้คือความโปร่งแสง ความโปร่งแสงนี่อาจจะได้ อาจจะได้ใช้บางช่วงนะครับ ความโปร่งแสง และส่วนอันนี้คือไว้สำหรับ เลื่อนมันครับ เคลื่อนที่มัน ก็จะประมาณนี้ อ่า แล้วก็ส่วนอันนี้ครับ นี่เลย ด้านขวานี่เลย อันนี้อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือทำให้มันเอียงนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวา และส่วนอันนี้ก็คือทำให้ขยายใหญ่ขึ้น ทำให้เล็กลงก็ประมาณนี้เลย อันนี้ทำให้มันเป็นสามมิตินะครับ ทำให้เป็นสามมิติ ส่วนผมผมจะเอาออกก่อนนะครับ นี่เราก็จะได้มาประมาณนี้ แล้วส่วนแถบด้านขวานี้ไว้ทำอะไรใช่ไหมครับ แถบด้านขวานี้คือถ้าเกิดเรา เดี๋ยวผมขอขยายนะครับ ขยาย อ่า แล้วก็เราก็กด กดอันนี้ไปเลยครับ กดไปอันหนึ่ง มันก็คือการที่แบบเรา mark ไว้นะครับ สมมุติว่าเราก็กดไปอันหนึ่งแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนด้านบน นี่แบบนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะ จากจุดนี้จุดนี้ จากจุดนี้ไปจุดนี้ มันก็จะค่อยๆเลื่อนไปนะครับ นี่เลยแบบนี้เลย และส่วนอันนี้ไว้ทำอะไรเหรอครับ อันนี้มันไม่ทำให้มัน ทำให้มัน smooth นะครับ นี่หลักๆผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ หลักๆ นี่พอเล่นมันก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ ไม่ก็ใช้แบบนี้นะครับ นี่เลย ในคลิปผมก็ถ้าเกิดผมสอนผมก็จะมีประมาณนี้นี่แหละครับ ต่อมานะครับ ต่อมา เดี๋ยวขอ reset อันนี้ก่อน นี่เลยนะครับ ต่อมาก็ เป็นอันนี้นะครับ อันนี้มันเกี่ยวกับ เส้นกรอบครับ กรอบทำให้มัน แต่ก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ เพราะว่า ใช้ไม่เป็น ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนเอฟเฟกต์นี่เลย พอกดเข้ามามันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด add effect ไป นี่เลยก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกหลายอย่าง มีหลายอย่างเลยนะครับ นี่เลย ตามนี้เลย นี่มันก็มีเยอะ สมมติว่าผม add effect มาใช่ไหมครับ add มาหลายๆอันหน่อย อย่างสมมติว่ามีสามอันนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราอยากให้ซูมบูเนี่ยไปข้างบนใช่ไหมครับ แล้วก็ เห็นสามขีดตรงนี้ไหมครับ สามขีดตรงเนี้ย นี่ครับ กดค้างไว้ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลยครับ นี่เลย ก็จะประมาณนี้ นี่เลยครับ หน้าต่อมา ตรงเห็นสามขีดด้านขวานี่ไหมครับ มันจะมีสามขีดอยู่นะครับ ให้กดค้างครับ มันก็จะเลื่อน layer ขึ้นเลื่อน layer ลงเหมือนของเอฟเฟกต์เลยนะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยนะครับ แบบ basic basic แบบพื้นฐานนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย